สวัสดีครับ เอฟ ซี หนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำหนังกันเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปเปิดตัวนี้ก็พบกับเสียงผลงานแจ่มๆแล้วก็ภาพการฉายนะครับ ของหน่วยโพแก้วภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นหน่วย super big หน่วย big big แห่งจังหวัดสุรินทร์อีกหนึ่งหน่วยนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยที่มีผลงาน สุดยอดอีกจอหนึ่งนะครับ ในเขตจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทางเพจโพแก้วภาพยนตร์นะครับ ที่ทางช่องเราได้นำ ภาพประกอบและก็คลิปบางส่วนนะครับ มาจัดทำเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ สำหรับโพแก้วภาพยนตร์นั้นก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลงนะครับ ที่มีมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ฉายด้วยระบบฟิล์มนะครับ จนปัจจุบันก็เปลี่ยนเป็นระบบดิจิตอลนะครับ สำหรับโพแก้วภาพยนตร์นั้นก็มีดีเจประจำหน่วยนะครับ ที่ เอฟ ซี ต่างๆก็จะชื่นชอบนะครับ ก็คือดีเจกะปินะครับ ซึ่งโพแก้วภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์นั้นก็รับจัดฉายภาพยนตร์ในงานพิธีต่างๆนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคา และก็มาพร้อมบรรยากาศการฟังเพลงสุดมันฮานะครับสะใจกับดีเจกะปินะครับ สำหรับเบอร์โทรติดต่อนะครับ ทางช่องก็ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้เหมือนเดิมนะครับ ในหน้างานปีนี้ก็ได้เตรียมหนังใหม่ๆนะครับไปคอยต้อนรับเจ้าภาพกันมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังไทยจีนฝรั่งนะครับ สำหรับโพแก้วภาพยนตร์นั้นก็ เป็นหน่วยหนังนะครับ ที่ เป็นหน่วยใหญ่นะครับรถสิบล้อทีเดียวนะครับ ในเขตสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ก็โทรไปสอบถาม ตกลงมาจ้างกันได้เลยนะครับ ถ้ามีงานที่ต้องการอยากจะจ้างหนังไปสมโภชในงานพิธีการของท่านนะครับ อยากจะได้หน่วยหนังแจ่มๆนะดีเจเสียงดีๆนะครับ เพลงมันๆก็อย่าลืมนะครับโพแก้วภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์นะครับสำหรับคลิปแนะนำหน่วยหนังแปลงวันนี้ก็คงจะจบเรื่องราวเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นหน่วยอะไรนั้นก็อย่าลืมรอติดตามที่ช่องเราได้เลยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ